ส่วนพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาต้องบอกว่าที่อำเภอปักธงชัยนั้นมีน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครราชสีมานะคะตอนนี้หลายพื้นที่เริ่มเตือนเฝ้าระวังระดับน้ำในลำน้ำลำตะคลองที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตตัวเมืองแล้วล่ะค่ะ น้ำที่ไหลมาตามลำน้ำลำตะคองผ่านเขตตัวเมือง นครราชสีมาเริ่มมีระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะเจ้าหน้าที่ชลประทานประจำจุดประตูระบายน้ำเขื่อนคนชุมซึ่งอยู่บริเวณตำบลปรุใหญ่ได้เปิดประตูระบายน้ำเขื่อนคนชุมทั้งสามบานค่ะเพื่อเร่งระบายน้ำให้ไหลลงสู่พื้นที่ต่ำหลังจากเขื่อนลำตะคองที่อำเภอสีคิ้วมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะก็มีการกำหนดจะเปิดประตูระบายน้ำแต่ทางด้านของนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็สั่งระงับการเปิดประตูระบายน้ำไว้ก่อนนะคะเพื่อประเมินสถานการณ์อีก หนึ่งถึงสอง วันที่จะถึงนี้เพราะเกรงว่าจะกระทบกับพื้นที่ริมตลิ่งลำตะคองนั่นเองขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะในพื้นที่ชุมชุมชนมิตรภาพซอยสี่นะคะก็ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำเอ่อเข้าท่วมนะคะบริเวณลำน้ำลำตะคองท่วมบ้านเรือนประชาชนทางเทศบาลนครราชสีมาค่ะได้ทำให้ปักธงชัยนะคะนั้นก็มีหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมแล้วก็มีการปักธงสีเหลืองไว้ด้วยนะคะบริเวณสะพานข้ามลำน้ำลำตะคลองให้ประชาชนเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำนะคะที่จะล้นตลิ่งอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนอกจากนี้ระดับน้ำในลำน้ำลำตะคลองยังเพิ่มขึ้นหลายจุดนะคะอย่างเช่นที่บริเวณข้างโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาแล้วก็ที่บริเวณชุมชนวัดท่าตะโกค่ะส่วนที่บ้านวังดู่หมู่ที่แปดตำบลเมืองปักธงชัยนะคะ ตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยประชาชนกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนนั้นก็ได้รับผลกระทบจากลำน้ำซอค่ะไหลเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนสูงเกือบสองเมตรนะคะพวกเขาก็ร้องขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยขนย้ายสิ่งของออกนอกพื้นที่เพื่อไปที่บ้านพักญาติค่ะที่ไม่ถูกน้ำท่วมโดยพื้นที่ปักธงชัยมีพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวนสิบหกตำบลนะคะเจ็ดสิบแปดหมู่บ้านประชาชนนั้นได้รับผลกระทบแล้วนะคะกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนหรือกว่า ห้าพัน ครอบครัวพื้นที่การเกษตรก็เสียหายไปแล้วนะคะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ไร่ ส่วนทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ยังระบุว่ามวลน้ำจากอำเภอปักธงชัยนั้นจะไหลไปสู่พื้นที่อำเภอโชคชัยในอีก หนึ่งถึงสอง วันซึ่งก็ได้สั่งการให้นายอำเภอโชคชัยเตรียมความพร้อมรับมือกับน้ำที่จะไหลไปจากอำเภอปักธงชัยแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอยืนยันด้วยว่าขณะนี้เขื่อนลำตะคองและก็เขื่อนลำพะเพลิงนั้นยังไม่มีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนนะคะแต่น้ำทั้งหมดที่ไหลหลากออกมาเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและก็พื้นที่การเกษตรนั้นเป็นน้ำที่ล้นจากทางสปริงเวย์ค่ะแล้วก็เป็นน้ำฝนสะสมที่ยังค้างทุ่งนะคะไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองนั่นเอง
ค่ะช่วงนี้เนี่ยเขาใหญ่ยังปิดอยู่นะคะเพราะว่าปริมาณน้ำที่ ตกบนเขาใหญ่เนี่ยดินมันบอกอุ้มไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วก็สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็ยังวางใจไม่ได้ ผู้ว่าท่านบอกเมื่อวานยังไม่เปิดประตูระบายน้ำเพิ่ม อย่างที่คุณนิตยาว่า
ค่ะ
แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าพื้นที่ริมลำน้ำ
ตอนนี้
ต้องระวัง
ต้องค่อยๆระบายออกนะคะเพราะว่าก็ใกล้จะสิ้นสุดฤดูฝนแล้วก็ต้องรอดูก่อนเพราะว่ามีการคาดการณ์เหมือนกันว่าในตลอดระยะเวลาก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวเนี่ยเราจะมีพายุพัดผ่านเข้ามาประมาณอีก หนึ่งถึงสอง ลูกนะคะอ่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องดูก่อนค่ะว่าพายุลูกนี้เนี่ยจะโดนมวลอากาศเย็นเนี่ย กดลงมาหรือเปล่า เพราะถ้ากดลงไปมากหน่อยก็จะลงไปสู่ภาคใต้พื้นที่ภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังค่ะ แต่คุณผู้ชมคะก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ หลายพื้นที่นั้นได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม และดิฉันก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยพื้นที่ของฝนนะคะที่เกิดขึ้นนั้นก็ลดลงแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ยังมีฝนอยู่ค่ะแต่ว่ายังวางใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์ของพายุที่จะเกิดขึ้น หรือพายุโซนร้อนโซเดลนั้นยังต้องเฝ้าระมัดระวังในช่วงไปจนถึงตลอดสุดสัปดาห์นี้อีกด้วย ลองมาดูแต่ละพื้นที่กันค่ะว่าพื้นที่ไหนนะคะจะได้รับผลกระทบกันบ้างค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะคะว่าแต่ละพื้นที่นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะหลายพื้นที่นั้นก็อาจจะกังวลเหมือนกันค่ะสำหรับพื้นที่ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับพายุลูกนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงประเทศไทยค่ะเพราะตำแหน่งของพายุโซนร้อนโซเดลนั้นยังอยู่ที่บริเวณนะคะมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะคาดว่าจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์และก็จะลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ หลังจากนั้นนะคะก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะคะมาทางประเทศเวียดนามค่ะขณะเดียวกันนะคะตอนนี้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้แถวๆเวียดนามก็อาจจะมีฝนตกนะคะแล้วก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับนั่นเองค่ะส่วนพายุลูกใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในพื้นที่นะคะหลายจุดนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าก็อาจจะส่งผลกระทบกับมวลน้ำได้อย่างเช่นที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเวลานี้หน่วยงานรัฐต้องวางแผนการบริหารจัดการน้ำแล้วล่ะค่ะเพราะว่าขณะนี้จิสด้านั้นได้วิเคราะห์พื้นที่น้ำท่วมขังนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมระบบเรดาร์นะคะบันทึกภาพในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นพื้นที่สีฟ้าอ่อนที่เห็นนี่แหละค่ะเป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังนะคะที่บริเวณอำเภอปักธงชัยแล้วก็พื้นที่ที่อำเภอโชคชัยค่ะที่น้ำกำลังจะไหลไปท่วมขังต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้นะคะมีการพูดถึงเรื่องของพื้นที่น้ำท่วมของปักธงชัยนั้นลดลงไปแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ค่ะแต่ก็พบว่าพื้นที่น้ำท่วมนะคะเพิ่มขึ้นที่อำเภอโชคชัยมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ไร่นะคะที่อำเภอโชคชัยนั้นต้องเตรียมพร้อมรับมือกับก้อนน้ำรอบนี้ไว้ด้วยนอกจากนี้นะคะพื้นที่น้ำท่วมขังนะคะยังมีอีกนะคะอยู่ทั้งหมด สิบห้า อำเภอรวมทั้งอำเภอวังน้ำเขียวซึ่งเป็นพื้นที่เหนือเขื่อนลำพระเพลิงซึ่งพบพื้นที่น้ำท่วมเพิ่มขึ้นนะคะมากถึง สามร้อยสิบเก้า ไร่นั่นเองนะคะแต่ก็ต้องเฝ้าดูกันต่อไปค่ะแต่ถ้าหากว่าถามว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้แนวโน้มของฝนตกนะคะจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะคะฝนอาจจะลดลงเพราะว่าอาจจะสอดคล้องให้เรามีเวลาหายใจนะคะมีการพร่องน้ำลงไปได้บ้างในพื้นที่น้ำท่วมนะคะสำหรับข้อมูลฝนสะสมวันนี้จะเห็นว่าบริเวณพื้นที่นะคะตอนบนของประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะคะภาคอีสานนะคะภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกเวลานี้นะคะแทบจะไม่มีสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะสีเขียวนั้นเป็นสีของฝนค่ะวันนี้ไม่ค่อยจะมีนักนะคะมีแนวโน้มว่าฝนนั้นอาจจะไม่เยอะแล้วก็จะค่อยๆลดลงค่ะอาจจะส่งผลดีกับสถานการณ์น้ำท่วมเพราะว่าไม่มีฝนตกเข้าไปเพิ่มนะคะแต่พื้นที่ภาคใต้ค่ะการกระจายตัวของฝนนั้นค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ยังเห็นสีเขียวๆในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะแต่ฝนเกิดขึ้นนั้นนะคะอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นเองค่ะส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นหลายพื้นที่ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะคะพิจิตรกำแพงเพชรค่ะรวมถึงสุโขทัยแล้วก็จังหวัดตากอีกด้วยนะคะยังมีฝนตกเกิดขึ้นส่วนพื้นที่ทางภาคอีสานนะคะแถวแถวจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนะคะสกลนครนครพนมค่ะยโสธรนะคะรวมถึงอำนาจเจริญอุบลราชธานีส่วนพื้นที่ภาคกลางค่ะแถวแถวจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะส่วนพื้นที่ทางด้านของภาคตะวันออกค่ะก็จะอยู่แถวแถวจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและก็จังหวัดตราดนะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องอยู่ส่วนพื้นที่ทางภาคใต้ค่ะแถวแถวจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและนองพังงาและก็จังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะจะต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองกันอยู่นะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะฝนที่ตกเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะอย่างช่วงนี้หลายคนนะคะเวลาที่ฝนตก ง่วงนอนบ้างไหม
ถูกค่ะ อย่างเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะ ทั้งฝนตก ทั้งอากาศเย็น ดิฉันอยากจะซุกตัวอยู่ในผ้าห่มอุ่นๆ รู้สึกแบบทำร้ายจิตใจการต้องตื่นมาทำงานมากเลย
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่รับประทานอาหารเข้าไป หนังท้องตึงหนังตามันหย่อนและอากาศเย็นๆ
ค่ะ
ฝนชื้นๆด้วย ต้องง่วงนอนไปตามๆกันค่ะ
แต่ว่าอาการเหล่านี้นะคะเป็นอาการที่คุณหมอบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาการที่เขาเรียกว่าฟู้ดโคม่านะคะอาการนี้เป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังที่เรารับประทานอาหารนะคะกลางวันแล้วก็ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนบ่อยๆเริ่มผิดปกติแล้วนะคะวันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเกี่ยวกับเรื่องนี้กันด้วยนะคะต้องบอกว่านะคะทางด้านของนายแพทย์ปิยพันธ์พฤกษาพนิษฐ์นะคะผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ทางโรคทางเดินอาหารคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เปิดเผยว่าอาการง่วงมากๆหลังอาหารกลางวันเกิดจากนะคะหลังทานอาหารมื้อใหญ่ที่ร่างกายใช้พลังงานนะคะในเรื่องของการย่อยย่อยอาหารมากนะคะแล้วก็มีการปล่อยพลังงานส่วนอื่นๆนะคะน้อยลงดังนั้นค่ะร่างกายจึงหลั่งสารอินซูลินเพื่อให้น้ำตาลอยู่ในระดับปกติซึ่งจริงๆแล้วนะคะอินซูลินนั้นทำให้สมองขับสารเซโรโทนินแล้วก็เมลาโทนินนะคะทำให้เกิดอาการง่วงได้ง่ายค่ะโดยเฉพาะอวัยวะต่างๆของร่างกายนั้นก็จะรู้สึกนะคะทำให้มีปฏิกิริยานะคะหมดเรี่ยวแรงแล้วก็เหนื่อยง่ายนั่นเองค่ะ ใครที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ต้องตกใจเพราะจะมีวิธีแก้ไขในเรื่องของอาการฟู้ดโคม่านี้อยู่เหมือนกันนะคะเพียงแค่กินอาหารแต่พอดีเคี้ยวให้ช้าลงนะคะแต่ว่าต้องเลี่ยงอาหารน้ำตาลสูงค่ะให้เน้นทานผักผลไม้ไขมันดีพอกินแล้วนะคะก็ต้องหากิจกรรมทำเบาๆหน่อยนะคะเพื่อเคลื่อนไหวร่างกายเพียงเท่านี้นะคะอาการก็จะดีขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่นำมาฝากกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาการค่ะที่หลายคนนั้นอาจจะเป็นอยู่ก็ต้องรีบปรับตัวในเรื่องของการรับประทานอาหารในช่วงเวลานี้นะคะฝนตกนะคะเกิดขึ้นง่วงนอนเกิดขึ้นแต่อย่างน้อยเดี๋ยวจะเข้าสู่ฤดูหนาวหลายคนอาจจะอยากนอนมากกว่านี้นะคะ
ค่ะก็ถ้าอยากนอนหรือว่ารู้สึกมีอาการฟู้ดโคม่าอย่างที่คุณนิตยาบอกขยับร่างกายนิดนึง
อ่า
เอ็กซ์ไซส์หน่อยนะคะอยู่ออฟฟิศก็ทำได้
ค่ะจริงๆแล้วพฤติกรรมของการรับประทานอาหารเนี่ยเกี่ยวเหมือนกันนะคะคุณหมอแนะนำบอกว่าต้องค่อยๆทานค่อยๆเคี้ยวคำหนึ่งเนี่ยเคี้ยวนานๆเคี้ยวให้ละเอียดค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มเร็วทานน้อยลงไม่ได้ทานจนอิ่มเกินไปมันก็จะช่วยลดอาการง่วงนอนหลังจากรับประทานอาหารกลางวันได้
อีกวิธีหนึ่งคุณวรวิสาถ้ารู้สึกรับประทานแล้วมันเยอะเกินไปคุณผู้ชมลองลุกขึ้นยืนดูบ้างเพราะบางทีเรานั่งเนี่ยกระเพาะเรามันห่อตัวอยู่พอยืนแล้วเรารู้สึกเออมันหนักมันอิ่มขึ้นนะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเคล็ดลับของสาวสวยเขาใช้กัน
อ่าก็ต้องบอกสาวสวยเลยเพราะว่าหุ่น slender มากกว่าดิฉันมากเลยนะคะทั้งสองท่าน
ค่ะขอบคุณคุณนิตยาค่ะ
<laughs> ค่ะ